เอาละครับก็สวัสดีพี่น้องด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม KraProw อีกแล้วนะฮะแหม่
時間があるなら歌の練習をするわ。
อะไรเนี่ย ถ้ามีเวลาฉันจะซ้อมร้องเพลงแล้วกันนะขอใช้สตูดิโอได้หรือเปล่าไม่ได้ครับผมล้อเล่นฮะโอเคครับก็สวัสดีพี่น้องด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับ KraProw นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมที่ชื่อเกมอ่า Seven Tokyo Sisters กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมในมือถือกันอีกเช่นเคยนะเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนนะครับจึงจะเคยลองเล่นเกมนี้กันอยู่นะครับแหม่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆบอกว่าไม่ให้ไง
時間が歌の練習レッスンの時間はまだ？
ยังไม่ถึงเวลาฝึกเหรอไม่ต้องฝึกครับนะฮะตอนนี้นะครับผมก็เพิ่งเติมเซเว่นโคนไปนะฮะก็อ่าตอนนี้นะครับมีอีเวนต์มาใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นกาชานะฮะมีกาชา มีสเกลมีเดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์กันเลยดีกว่าครับมามามาเกมนี้ผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนน่าจะลองเล่นอยู่อะไรเนี่ยคาราวานสเกลเพิ่มโอกาสได้รับชุดโคนี่วอร์มเหรอเออไม่ได้แล้วครับเนี่ยโอเคอันนี้เป็นการเปิดกล่องกาชาอันนี้เปิดกล่องกาชาสิบเอ็ดครั้งนะครับได้การ์ดจีหนึ่งใบแน่นอนนะฮะแฮมอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยเพิ่มอัตราออกการ์ดใหม่นะครับถ้าสมมติเปิดกล่องกาชาโอ้ my god กาชาเจ็ดครั้งได้หนึ่งใบแน่นอนไหนดูดิเชฟมีแต่การ์ดน่าใช้ครับดูดิครับโอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเปิดกล่องกาชาเลยดีกว่าเปิดเลยนะเปิดเลยนะสาม สอง หนึ่งอ่ะนะฮะสิบเอ็ดครั้งรวดเลยนะฮะเรามาดูกันนะว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าได้การ์ด G หนึ่งใบแน่นอนเอาเลยครับออดิชั่นตึ๊ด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 การ์ด S ฮะโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดการ์ด S อีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วฮึบการ์ด S มาอีกแล้วครับการ์ด S ไม่อยู่ไม่หย่อนหนึ่งสองอึบการ์ด S อีกตามเคยเฮ้ยจะ S มาเมื่อไหร่จะมี G มาเนี่ยหนึ่งสองอึบ G มาแล้วหนึ่งตัว Oh my god มันมีโอกาสได้ G หนึ่งใบไงมาแล้วหนึ่งตัวโอเคเอาเลยครับเอาเลยครับหนึ่งสองอึบอืม S S รัวๆ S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  รัวๆ S S S ยัง S อยู่วันนี้ครับอือเอามาแล้วการ์ด G เย็ดตัวละครใหม่ของเราอะได้มาแล้วตัวหนึ่งนะฮะอ่าเฮ้ยได้การ์ด G สองตัวถือว่าคุ้มนะเนี่ยอันนี้ครับนี่ใครเนี่ยคาวาซุมินะครับเป็นนางแบบนะฮะโอเคก่อนอื่นก็ต้องขอเท้าความก่อนเลยแล้วก็ได้อะไรเนี่ยว้าวไอฮาระมิอุนะครับวิ่งไวมากวิ่งวิ่งวิบากกินขนมปัง <laughs> เป็นอาชีพนักดนตรีนะครับโอเคฮะสำหรับตัวละครพวกนี้นะครับผมก็โอ้โหได้การ์ดจีสองตัวเลยว่ะอันนี้สองอันเลยตัวใหม่สองตัวเลยเนี่ยไม่ธรรมดาอยากได้สองอันนี้ด้วยครับแต่ช่างมันเถอะ อ่า โอเค เรามาจัด unit ก่อนเลยดีกว่าครับ
支配人。
เกมนี้นะฮะ เป็นเกมที่มันมีการโจมตีสู้บอสนะครับ แบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ อ๋อ เป็นจัด unit เดี๋ยวเทียบเลย เอาอันนี้แล้วกัน จัด unit สาม ใส่เลยจ้า การ์ดจีทั้งที การ์ดจีทั้งที โหจะเกินแล้ว เฮ้ย อันนี้นี่ว่าการ์ดจี ปรับ โอ้ตัน ชิบ ปึ๊บ เลยแล้ว auto แล้วกันครับ เฮ้ย เรามีการ์ดจีสองตัวเลยนี่ว่า เออ ตาระดับหายากมาก ปรับ ไหนมีตัวอะไรบ้าง นี่ไงมีการ์ดจีแล้วนี่นะ โอ้โหเด็กมีเยอะ <laughs> มีการ์ดจีเยอะจังเลยวะเนี่ย โอ้โห โอเคครับ มา จะอันดับเราได้แค่นี้นะตอนนี้ โอเค เยี่ยม เอ้า ยังไม่กดจัดอีกเหรอ เอานี้ก็ได้ จัด unit ใหม่ auto ฮึบ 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 auto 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 อ่ะ โอเค แกงนี้เลยแล้วกัน มันมี combo ที่ใช้ด้วยกันได้ไหม combo ที่ใช้ได้นะครับ พี่สาวใจเต้น เพิ่มพีเล็กน้อย โอเค มา ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะมาเท้าความก่อน ถ้าน้องๆเคยเล่นเกมนี้น้องๆจะรู้ว่า ตอนนี้ตัวละครผมนี่ยังโหด เอากำ เดี๋ยว เมื่อกี้จัด unit แล้วลืมกดตกลง ไอ้บ้า ไอ้บ้า auto เลย โอเค ครบสามสิบเก้านะครับ เพิ่มให้พีขึ้นเล็กน้อย ตกลง เยี่ยม โอเค ยังโหดนะตอนนี้ นะ เยี่ยม
相変わらず綺麗な。私はどんな仕事もやるわ。
มา เรามาเริ่มอะไรก่อนดีครับก่อนอื่นก็เปิดกาชาไปแล้วนะ
どこへでも連れて
ถ้าน้องๆโหดๆ ถ้าคนไหนมีตังค์มีอะไรสักหน่อยก็ขอตังค์ให้มาเติมเกมนี้ก็ได้นะครับ พูดเลยว่าค่อนข้างที่จะดูดีพอสมควร โอเค เรามาส่อง scout อะไรดีกว่า ไหนอีเวนต์มีอะไรบ้างตอนนี้ อีกสองวันจะมาถึงอีเวนต์ใช่ไหม เนื้อเรื่องที่เตรียมไว้นะครับ ในแต่ละ area จะเริ่มขึ้นต่อจากนี้นะฮะ ถ้าอยากฟังเสียงสาวๆที่ปรากฏตัวนะครับ ในเนื้อเรื่องกดปุ่ม voice download โอเค ไป บริเวณศาลเจ้า อันนี้เป็นเนื้อเรื่องตอนอีเวนต์นะ อันนี้คือการส่อง scout นะครับ ถ้าสมมติเราส่อง scout พวกนี้เนี่ย เราจะมีโอกาสก็คือเป็นการเก็บ อี เอ็กซ์ พี ไปในตัว แล้วก็จะมีโอกาสได้สู้กับคู่แข่งแบบนี้ที่กำลังจะสู้อยู่นะครับ โอเค battle เลย แค่นี้อย่าหวังว่าจะมาชนะเราได้ครับ พูดเลย ระดับเราได้เทพกว่าเยอะนะฮะ ฉันคือไอดอลไม่แพ้ใครเด็ดขาด <laughs> พยายามเชียร์อยู่อย่ามาเกะกะแน่ โอ้โห หนึ่งต่อสาม วี เอส <laughs> ชื่อแคตเตอร์หนึ่ง พี่สาวใจเต้นนะครับ ลุย Music start เอาละโจมตีเลย ลุยเลยครับ อือหือ มีการ buff โอ้โห เลือดเรา เก้าพันเจ็ดร้อย <laughs> เลือดเขามีพันเดียว ตีทีเดียวตาย <laughs> damage เราสี่พัน <coughs> โอ้ย ค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรนะ อือหือ ปึ๊บ เดี๋ยวค่อยต้อง เดี๋ยวเราต้องไปส่อง scout ต่อครับแป๊บนึง
相変わらず綺麗な部屋よ。
เอ้มีของขวัญมาด้วยแฮะ โอเค กดรับ <coughs> เยี่ยม อ่ะ โอเคครับ
おはよう、
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชื่อกันแป๊บหนึ่งนะ
支配人。
ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมีเพื่อนเลยฮะ ต้องเปลี่ยนชื่อด้วย เปลี่ยน จากแคตเตอร์ เป็น KraProw แคตเตอร์หนึ่ง เค เอ่อ เดี๋ยว มันพิมพ์ไม่ได้นี่ว่า ใน BlueStacks ผมต้องมาเปลี่ยนในโทรศัพท์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกัน ตอนนี้ตัวละครผมชื่อแคตเตอร์หนึ่งอยู่นะฮะ ก็ ล่าสุดก็ตั้ง ตั้ง ไอ ดี Game ไว้ก็ยังไม่ได้อะไรมากนะครับ โอเค มา เกมนี้นะครับ
おはよう、
เป็นเกมที่เรียกว่าเป็นเกมที่เอาไว้สู้บอส
支配人。
เป็นเกมที่เอาไว้สู้กับเพื่อน แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะครับ ก็จะมีการกดเป็นการเล่นเกมด้วย แต่ว่าตอนนี้ผมเล่นในคอมซึ่ง
相変わらず綺麗な部屋。
ยัง <coughs> ยังเรียกว่ากดเป็นเพลงไม่ได้นะฮะ
春は掃除したのかしら。
เนี่ย Live Stage นะครับ จะเป็นการที่เราให้กด อ่า กดเล่นเพลงต่างๆนะฮะ ถ้าเรากดยิ่ง ยิ่งกดยากเราก็จะได้ยิ่งของที่มันแรๆมานะครับ ก็คือจะได้ของจะได้ อี เอ็กซ์ พี มา แนะนำว่าให้น้องๆเนี่ยโหลดเกมนี้แล้วมาเล่นด้วยกันครับ ตอนนี้ตัวละครผมชื่อ Caster หนึ่งนะฮะ
支配人。
ก็ล่าสุดก็เคย cast ไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่า
おやすみ。
ก็ นั่นแหละครับ ผ่านมานานแล้วนะฮะ ก็กลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ แม่ ไปไหนกันต่อดี ไปส่อง scout ต่อดีกว่าครับ ไป อือหือ ผมเคยเล่นมาแล้วนะ เยอะแยะเลย เล่นจนโหดมากนะครับ เล่นแบบโคตรพ่อโคตรพี่โคตรน้องโหดเลยนะฮะ ความขึ้นหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอานี้แล้วกัน ไป ส่อง scout ก็เป็นการส่องหาเหล่าไอดอลครับ ถ้าเราส่องดีเราก็มีโอกาสได้เจอเหล่าไอดอลด้วย นี่ไง ได้ไอดอลมาแล้ว เราก็จะได้การ์ดมาคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค แล้วพอ stage เคลียร์แล้วมันก็กดต่อไปเพื่อจะไป stage ต่อไปได้นะครับ นี่ ส่องไปเรื่อยๆ level up แล้ว เยี่ยม พอมี level up นะครับ เราก็สามารถอัพค่าไอ้พวกนี้ต่างๆได้นะฮะ stamina ก็เอาไว้ใช้สำหรับส่อง scout นะครับ ส่วนชาลิชา charisma อันนี้นะครับ ก็เอาไว้ใช้สำหรับการพวกต่อสู้บวกในผมจะใช้อัพอันนี้แล้วกันนะฮะ ตกลงเลย ไปส่องต่อส่องต่อ เป็นเกมน่ารักครับ น่ารักใสๆนะฮะ เยสได้มีคนแล้ว นี่แหละที่การ์ดผมเยอะก็เพราะงี้แหละครับ ต่อไปเลย ปั๊บ ฮัลโหล ฟึบ อะไรอะไรอะไรได้เพลงเหรอ อื้อกดรับได้แล้ว โอเค เช็คไม่ได้อะไร เช็ค ผ่านแล้ว ไปต่อเลยจ้า เชฟได้ตัวละครมาเพียบเลยครับ แรกๆน้องอาจจะไม่ค่อยโหดอะไรนะ แต่ถ้าอยากโหดไวก็เติมมาก็ได้ครับ โอ้เร็วไปไหน คนนี้คนนี้คนนี้ อ๋อไม่ใช่นี่หว่า พบคนมีแววไอดอล ตอนที่สามความทรงจำที่หลบเลี่ยงนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนั่นเองนะฮะ ฟูสะอาดขึ้นตั้งเยอะแน่ดีละ ต่อไปก็เริ่มความสะอาด stage กันเลยดีกว่า อืม เอาเอาจะเช็คไฟบน stage แล้วนะ ถ้ามีใครอยู่ก็โทษทีละกัน โอเค ผมว่าเรา skip เลยดีกว่าครับ ถ้าน้องๆคนไหนอยากรู้เนื้อเรื่องเกมนี้นะฮะ บอกเลยว่าเนื้อเรื่องเยอะมากนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนอยากรู้ก็ต้องมาโหลดเล่นกันเองนะจ๊ะ พูดเลย เป็นเกมที่เล่นสบายๆมีเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นฉาก battle นั่นเอง อืม ชนะละ <laughs> ไม่ต้องสู้อะไรมากเลยนะครับชนะแล้วนะครับ โคนี่ซัง ตอนเช็คแสงก็น่าทึ่งมากแล้วนะ โอ้ย ก็คือไอดอลเนี่ยจะจะมีหลายคนมากนะครับ มีทั้งนักดนตรี นักร้อง แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะครับ อยากรู้ต้องมาลองเล่นเองนะฮะ จะได้รู้ ค่อยๆหัดไป เกมนี้ไม่ได้เล่นยากมากนะฮะ เอาตรงๆเลยเล่นมือถือจะเล่นในมือถือสนุกกว่า อันนี้ผมมา cast ให้ดูก็เลยต้องมาเล่นในคอมนะครับ
相変わらず綺麗だね。
อ่า
春が掃除したのかしら。
อะไรอีกดีเนี่ย ก็จะมีการจัดการการฝึกซ้อมนะครับ เราก็พาเหล่าไอดอลฝึกซ้อมเพื่อให้ up level นะฮะ โอเค มา เรามาฝึกซ้อมนี้แล้วกันนะครับ ช่อ เออฝึกใครบ้างดีวะ จะฝึกคุณแต่กระจอเพื่อเรียกไอดอล อืม ตามลำดับ ไม่เอา เราฝึกใครบ้างดี ไอคนนี้ฝึก partner อย่า อันนี้เป็นการฝึกคุณสมบัตินะครับ เพื่อให้มันโหดยิ่งขึ้นนะฮะ โอเค ค่อยว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย
相変わらず綺麗ね。
อ่า ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมว่า
春が掃除したのかしら。
ผมจะมาโชว์การเล่นสเต็ปสักเพลงก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการจะได้รู้ว่าเกมนี้มีอะไรบ้างนอกจากการสู้กันเองแล้วก็สู้บอสนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้เรียกว่า live stage นะครับ live stage นะฮะ live stage เอาไว้ทำอะไรก็มีการเอาไว้เล่นเพลงต่างๆที่เราอยากจะเล่นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าแป๊บนึงนะครับ เอาเป็น แก้ไข อ่า โอเค มาเลยดีกว่า เอาเพลงไหนดีครับ นี่เพลงอะไรเนี่ย ไม่เอา อันนี้เพลงอะไร เจาะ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  เอาในระดับ normal เลยกันครับกำลังดี เฮ้ย เพลงนี้น่ามันอ่ะ จัดไป เอากดกลับทำไมเราโธ่
相変わらず綺麗な部屋。
ติด หืม เอาเพลงนั้นแหละ เพลงนั้นแหละ เอาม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 า โชว์สักเพลงครับ นะฮะ น้องคนไหนที่คิดว่าแน่มาเจอกันได้ครับ โอเค เลือกเฟรนไปด้วย ลุยเลย นี่ครับ ระบบเกมนี้นะฮะ เป็นที่ผมคิดว่าเป็นระบบที่คิดว่ามันโอเคที่สุดของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ มา มันคือการเล่นเพลงนี้นี่เองนะครับ กดให้ตามลูกศรนะฮะ
やれることをやるだけよ。
เอ้ย หลุด หลุด ยากว่ะ
やれることをやるだけよ。
<laughs> เอ้ย หลุด เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อายหลุด จะแพ้แล้ว จะแพ้แล้ว ไม่แพ้ แพ้ ไม่แพ้ แพ้แล้ว โอ้ย แพ้เลย โอ้โห เอาเป็นว่าเล่นในคอมมันยากครับ เล่นในโทรเล่นในโทรศัพท์มันจะง่ายกว่านะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับนะฮะ อยากเล่นเกมแบบนี้ก็โหลดกลับมาเล่นเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ see you again ที่ให้เราเจอกัน บ๊ายบายจ้า